สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องโอลิมปิกแล้วนะแต่ว่าเป็นประเด็นที่แบบว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือว่าอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับจากข่าววันนี้นะครับที่ผมเจอมาก็คือเว็บกระปุกเนี่ยได้เอามาจาก China News Post นะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็คือประมาณว่า เอ่อสื่อจีนเนี่ยเขาพยายามจะอ้างว่า น้องแม็กกี้แม็กนิวเนี่ย ซึ่งได้เหรียญทองโอลิมปิกครั้งนี้นะครับในกีฬาว่ายน้ำท่าผีเสื้อร้อยเมตรเนี่ยเป็นชาวจีนนะครับแต่เขาเล่นเขาเล่นทีมชาติในนาม ทีมชาติแคนาดานะครับซึ่งทำให้แคนาดาได้เหรียญทองเหรียญแรกจากกีฬาว่ายน้ำนะครับจากน้องแม็กกี้เนี่ยครับชื่ออะไรแม็กกี้แม็กนิวเนาะ อ่า แม็กกี้อ่าแม็กกี้แม็กนิวนะอ่านะครับแล้วก็ เธอเป็น เด็กจีนนะครับที่ถูก พ่อแม่เนี่ยเอามาทิ้งที่บ้านเด็กกำพร้านะครับคือ เอามาทิ้งตั้งแต่เล็กเลยแต่แบเบาะเลยคือแบบเอามาวางไว้หน้าบ้านเหมือนที่เราดูในหนังอ่ะแล้วพ่อแม่ก็หนีไปนะครับซึ่งพ่อแม่เขาไม่มีปัญญาเลี้ยงหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมก็จากเนื้อข่าวเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพราะว่า นโยบายนะครับ นโยบายลูกคนแรกลูกคนเดียวนะครับเนี่ยนโยบายลูกคนเดียวของจีนนะครับ ทำให้นะครับครอบครัวนะครับ ครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยต้องทิ้งเด็กนะครับหรือมีการทำแท้งนะครับ แล้วก็เก็บไว้เฉพาะเด็กที่เป็นเด็กผู้ชายนะครับเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่วิธีแนวคิดของชาวจีนก็คือ มีลูกชายดีกว่ามีลูกสาวถ้าใครเคยดูอย่างเรื่องอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะไอ้ ช่องสามอ่ะที่เป็นหนังแบบ บ้านแบ้บ้านแบ้จำไม่ได้แล้วนะครับก็จะมีแบบว่า ลูกสะใภ้อะไรนะลูกคนจีนลูกลูกชายลูกสาวอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับแต่ก็คือแนวคิดของคนจีนคือมีลูกชายดีกว่ามีลูกสาวนะครับและทีเนี้ยก็คือพอ น้องเนี่ย ถูกรับเลี้ยงไปนะครับโดยผู้พ่อผู้อุปถัมภ์ชาวแคนาดานะครับได้สักพักเขาก็พากลับบ้านกลับแคนาดานะครับก็กลายเป็นว่า ไปอยู่ที่แคนาดาก็กลายเป็นคนแคนาดาสิถูกไหมเพราะว่าผมว่าอยู่เด็กเป็นเด็กกำพร้าไม่รู้เรื่อง จำความจำยังไม่มีเลยด้วยซ้ำตอนเราเป็นเด็กเรายังจำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมเออเขาก็ไปเติบโตที่แคนาดามีวิธีคิดแบบคนแคนาดามีแนวคิดแบบคนแคนาดาไปแล้วนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมมา เพื่อเป็นนักกีฬา ว่ายน้ำแล้วก็มีความฝันว่าจะอยากจะพิชิตโอลิมปิกนะครับก็เลยกลับกลายเป็นมุมมองที่ผมมองว่า เออมัน มันฟ้าลิขิตหรือว่าหรือว่าแบบอะไรหรือเปล่าคือมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับคุณคิดดูนะครับเขาเขาบอกว่าเนี่ย เนี่ยมีชาวเน็ตชาวจีนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับชาวจีนเนี่ยให้ความคิดเห็นว่าลองนึกภาพดูว่าถ้าเธอไม่ได้ถูกคนรับไปอุปการะจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือหากเธอไม่ถูกพ่อแม่แท้ๆทิ้งตอนนี้เธอจะเป็นอย่างไรนะครับเธออาจจะต้องออกจากโรงเรียนเพื่อช่วยสนับสนุนน้องชายแทนถ้ายังอยู่ในประเทศจีน เอออันนี้มันแบบโอ้โหมันค่อนมันค่อนข้างจะแบบเหลือเชื่อนะครับ แล้ว ชีวิต ผมคิดเลยว่าถ้าถ้าน้องเขาอยู่เมืองจีนเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ คนจีนคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจขนาดเอามาทิ้งเอาลูกมาทิ้งเนี่ยน่าจะ วิถีชีวิตอาจจะไม่ได้ดีอะไรนะครับแต่พอเขาได้อยู่ที่แคนาดากับมาตรฐานการเลี้ยงดูของคนที่เขามีอันจะกินนะต้องบอกอย่างนี้ละกันผมคิดว่า เขาก็ อาจจะเป็นผู้คนที่แบบไม่มีลูกก็เลยอยากได้ลูกอะไรเงี้ยไปเที่ยวเมืองจีนแล้วรับเลี้ยงมามันก็เออโคตรมหัศจรรย์เลยนะคือแบบ เออคนเรานี่ความรักนี่มันผมว่ามันมันไม่มีเรื่องเชื้อชาติจริงๆนะ มันแบบเออเราเห็นเด็กเราเราอยากได้เด็กมาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงดูเติบโตมาจนเป็น นักกีฬามีชื่อเสียงนะครับคือสามารถที่จะ ทำผลงานได้ระดับ เอ่อ ตอนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย ชิงแชมป์ว่ายน้ำชิงแชมป์โลกนะครับที่เกาหลีใต้นะครับ ก็โค่นเจ้าของสถิติว่ายน้ำท่าผีเสื้อนะครับอย่างซาร่าโยสตรอมไปนะครับก็เลยปีนี้นะครับแล้วก็มาปีนี้นะครับ ก็ สร้างประวัติศาสตร์นะครับคว้าเหรียญทองแรกให้แก่แคนาดานะครับอ่าแล้วคนที่ คนสื่อจีนนะพยายามจะจะเบลมว่านี่คือคนจีนนะนะครับอ่าแต่มันคดีมันพลิกก็คือชาวเน็ตชาวจีนเขาบอกว่าชัยชนะของเธอเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ว่าเชื้อชาติพันธุ์ไม่ใช่เรื่องสำคัญในการเล่นกีฬาครับ เธอถือสัญชาติแคนาดาและเครดิตทั้งหมดควรมอบให้แก่ผู้ที่เลี้ยงดูและฝึกฝนเธอมาเป็นอย่างดีในแคนาดา นะครับอีกคนก็เสริมว่าแบบฉันรู้สึกละอายใจที่สื่อพยายามอ้างว่าแม็กนิวเนี่ยเกิดในจีนสิ่งที่ควรกล่าวถึงน่าจะเป็นการบอกว่าพวกเราเคยยอมแพ้ในตัวเด็กคนนี้ไปตั้งแต่ยี่สิบปีก่อน นะครับเออนะทำให้ มันเป็นจุดพลิกผันจุดมหัศจรรย์นะครับส่วนสุดท้ายก็คือบทสัมภาษณ์ของ แม็กนิวนะครับแม็กกี้ก็บอกว่าฉันเกิดในจีนก็จริงเนี่ยแต่ถูกรับเลี้ยงและถูกรับเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็กมากนะครับนั่นคือมรดกจากจีนเท่าที่ฉันได้รับมา ฉันเป็นคนแคนาดาและเป็นคนแคนาดามาโดยตลอดนั่นเป็นส่วนเล็กๆในการเดินทางของฉันจนถึงจุดที่ฉันอยู่ในทุกวันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเมื่อพูดถึงการว่ายน้ำนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์นะ ถ้าน้องเขายังอยู่จีนเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้ว่ายน้ำหรอกนะครับ แต่ก็โชคชะตาหรือฟ้ากำหนดอะไรก็ไม่รู้อะทำให้น้องเขาได้ เกิดมาแล้วก็อยู่ที่ แคนาดานะครับผมก็ไม่รู้ว่าครอบครัวครอบครัวแท้ๆของเขาเนี่ย อ่ายังติดต่อมันอยู่ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะเราไม่รู้จริงๆเพราะว่าเนื้อข่าวมีเท่านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่จะมาพูดก็คือ พอเขาเป็นคนจีนอ่ะแต่พอเขาย้ายที่นะครับเขาย้ายประเทศเนี่ย ตั้งแต่เล็กอ่ะทำให้ mindset วิธีคิดของเขาอ่ะไม่เหมือนคนจีน ไม่เหมือนคนในประเทศจีนนะครับเขาก็จะมีวิธีคิดในแบบขนบธรรมเนียมของประเทศที่เขาอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรดี เรื่องของความเป็นมืออาชีพแล้วกันนะครับอย่างพวกในประเทศยุโรปหรือหรืออเมริกาอย่างเงี้ยโซนโซนเนี้ยแคนาดากับอเมริกาอยู่ติดกันนะคุณเข้าใจด้วยเพราะว่ามันก็วิธีคิดคล้ายๆกันนะครับก็จะมีวิธีคิดเรื่องของ การพึ่งพา การเติบโตของ มืออาชีพเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของ ภาษานะครับ เผื่อน้องๆเนี่ยได้สนได้โอกาสนะครับอาจจะมีทุนแลกเปลี่ยนหรือมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปไปศึกษาอ่าเขาเรียกว่านักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับผมอยากให้น้องๆเนี่ย เตรียมตัวเองไว้นะครับด้วยการที่เราฝึกภาษาอังกฤษ ให้เก่งนะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่จะทำให้คุณเนี่ย เปลี่ยนชีวิตคุณได้นะครับเปลี่ยนชีวิตยังไงนะครับ อ่าเรายกตัวอย่างเช่น นะครับ ข้อมูลเนื้อหานะครับหรือว่า สิ่งต่างๆเนี่ยงานวิจัยหรือว่าอย่างข้อมูลอะไรที่มันสดใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ มันจะไม่ใช่ภาษาไทยแบบที่เราอ่านภาษาไทยนี่คือมันมาช้าเพราะว่าเราต้องแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเพื่อให้คนไทยอ่านถูกไหมแต่ถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษได้หรือว่าคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษไว้เนี่ยคุณก็จะอ่านได้ต้นทางเลยคุณเปิดเน็ตมาคุณอ่านได้เลยคุณเปิด อี เอส พี เอ็น มาคุณอ่าน ซี เอ็น เอ็น คุณอ่านอะไรก็ได้คุณอ่านเสพข้อมูลโดยตรงอ่ะข้อมูลคุณจะเร็วอัปเดตกว่าคนอื่นคุณจะได้เปรียบเขานะครับ หรือในเรื่องของอะไรที่มันเป็นกระแสเร็วๆเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณต้องมองว่าถ้าคุณจะไปให้ได้ไกลผมคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นเลยแหละไม่เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องรู้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย มีโอกาสที่มันจะดีกว่าคนอื่นนะครับใครที่ยังเกลียดภาษาอังกฤษอยู่นะครับผม อยากให้เปลี่ยนวิธีคิดนะครับ ผมคนหนึ่งที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าผมดู เวลาผมดูบาสเนี่ยผมดูซาวแท็กผมดูภาคอังกฤษ แล้วผมก็ มันก็เลยเข้าเข้ามาเองนึกออกปะ ดูเวลาเขาสัมภาษณ์เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรอกแรกๆเออจนแบบ จนมันเริ่มเข้าใจอ๋อประโยคนี้คือความหมายความว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ลอง ลองเลียนแบบเขาดูว่าเราเวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดยังไงเออเราก็เออเราก็พอไปได้นะคือต้องบอกว่าในเรื่องของศัพท์บาสภาษาอังกฤษเนี่ยผมโอเคผมถ้าผมผมได้แต่ถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตหรือแบบศัพท์แบบว่าจะไปกินสมมติเราไปต่างประเทศแล้วเราบอกจะไปกินสั่งอาหารอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยมันก็คนละเรื่องกันนะครับมันก็ถ้าศัพท์บาสศัพท์เทคนิคทางบาสเราคุยเรื่องบาสเนี่ยเราคุยได้เราคุยกับฝรั่งเราคุยอะไรได้แต่พอเป็นเรื่องชีวิตเรื่องนอกสนามเนี่ยผมก็ผมก็ใบ้เหมือนกัน <laughs> นะก็เลยอยากจะให้น้องๆที่ ติดตามช่องผมอะนะครับ อย่าลืมอย่าทิ้งนะครับภาษาอังกฤษสำคัญมากนะครับอีกอย่างหนึ่งคือภาษารองมาคือภาษาจีนนะผมมองงั้นถ้าคุณจะจะค้าขายให้รวยคุณค้าขายคนจีนคุณต้องพูดภาษาจีนได้นะครับคุณต้องสื่อสารกับเขาได้นะครับแต่ถ้าคุณจะไปฟาก เทคโนโลยีนะครับฟากอเมริกาฟากยุโรปเนี่ยคุณต้อง ภาษาอังกฤษคุณต้องได้นะครับ แล้วทุนบางทุนเนี่ยก็มาเพราะ ถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษคุณจะได้ทุน โอกาสที่คุณจะไปตรงนั้นนะมันก็มีมากกว่านะครับ คนที่แอนตี้ภาษานะครับก็ ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องหาอย่างอื่นทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมันจะมีเรื่องอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเนี้ยอันนี้คือ เป็นตัว เอ็ม ใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามหาลัยอะไรนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยทรงอย่างเงี้ยคือ ในในเมืองไทยมีนะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับก็จะมีลักษณะนี้เลยคือเป็นเรื่องของเอ่อห้องสนามซ้อมอะไรพวกนี้แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรพวกนี้พร้อมเลยนะครับ แต่เขาไม่จ้างคนไทย เขาไม่จ้างงานคนไทยเขาจ้างคนไทยเพราะว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สื่อสารไม่ได้อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ถูกไหมเขาก็ไปจ้างคนที่เป็นฟิลิปปินส์ เพราะว่าเขาสื่อสารได้ทำให้คนฟิลิปปินส์ได้งานดีๆในเมืองไทยเยอะมากนะครับโดยที่เราอ่ะคนไทยอ่ะเขาจ้างเราไปทำอะไรรู้ไหมเขาจ้างเราไปถูพื้น เขาจ้างเราไปเก็บอ่าคือจ้างเราไปเป็นแม่บ้านจ้างเราไปเป็นงานแบบงานอย่างนั้นอ่ะส่วนงานเอกสารงาน paper งานสอนหรืองานดูแลนักเรียนในโรงเรียนนานาชาติเนี่ย จะเป็นคนฟิลิปปินส์เป็นหลักนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าคนฟิลิปปินส์ที่ได้งานในโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยเนี่ย ที่ผมสัมผัสมาเขาก็เขาก็เป็นคนดีอ่ะแต่คือเขาก็บอกเลยว่าเขาก็ไม่อยากกลับไปอยู่ฟิลิปปินส์แล้วเขาก็อยากอยู่เมืองไทยถาวรเพราะว่า ด้วยวิถีชีวิตที่มันดีกว่า ที่เขาอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วงานเนี่ยทำให้เขาอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าที่เขาอยู่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสของคนไทยที่ สูญเสียไปเพราะเราไม่รู้เรื่องภาษานะครับถ้าเราเก่งเรื่องภาษาเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมหลังสมมติแบบอ่ะสมมติเราเป็นตัวเราเป็นเราเป็นเขาเรียกว่า ทีมทีมที่ดูแล นักกีฬาของโรงเรียนอย่างเงี้ย แล้วโรงเรียนเนี่ยต้องไปแข่งต่างประเทศอย่างไปอเมริกาเงี้ยก็ต้องเอาเราไปด้วยถูกไหม เนี่ยโอกาสมันก็มาอยู่ตรงนั้นนะครับแต่พอเราไม่รู้ภาษาอังกฤษปุ๊บจบเลย ก็อยู่เงี้ยนะครับแล้วก็ ตามหลังเทคโนโลยีของทั้งโลกนะครับเพราะว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษกันนะครับซึ่งจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ภาษาไทยอ่ะก็อยากให้ใช้แหละแต่จริงๆแม่งเราควรจะไปได้แล้วนะเราควรจะไปภาษาอังกฤษได้แล้วนะเราไม่ควรจะอยู่กับที่นะ โลกอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วนะ นะครับเพราะว่าการสื่อสารการอ่านข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำให้เขาอะไปไกลนะครับ อย่างพื้นบ้านเราเนี่ยสิงคโปร์ นะครับเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เขาอะมีเศรษฐกิจที่ดีกว่าเรานะครับมีวิถีชีวิตที่ดีกว่าเรานะครับทั้งที่เราอ่ะก็มีดีหลายๆเรื่องนะครับเรื่องอย่างพวกการเกษตรกรรมการอะไรเงี้ยซึ่งเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราเสริมด้วยภาษาอังกฤษเข้าไปเนี่ย เราน่าจะเจ๋ง ในเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตรได้เยอะเลยนะครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ ความ คิดของคนคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะวันนี้สวัสดีครับ